สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้วัดเจดีย์หลวงเชียงใหม่มีงานอินทขิลนะครับ ญาติโยมมากันเยอะเลยครับ ดูบริเวณวัดนะครับ
เจ้าทุกวันนะครับ ก็ทำพิธีมาประมาณ 50 กว่าปีแล้วนะครับ ที่ผ่านออกมา 5 ทศวรรษ
หนุ่มสาวคน
ไปบรรจุเป็น
ผู้สูงวัยเยอะ หนุ่มสาวก็เยอะครับ
พอเลิกเรียนก็มา
มา
ทำพิธี
กันเยอะมากเลยครับ มาทำบุญครับ งานอินทขิลนะครับ
ซึ่งตะวานี่ได้นับกับปีได้กับ พ่อหนานสุทิน เจ้าชาตินี่จะมาทำพิธี
คนต่างชาติก็มานะครับ
พ่อท่านเจ้า
คนต่างชาติก็มาครับ
ก็คือ 50 กว่าปีที่ผ่านมา
โอเคครับ สวัสดีครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ